อันนี้พี่แอดพามาเที่ยวที่ใหม่นะฮะ เป็นที่กบดานของพวกเราแห่งใหม่
มาแล้วแก๊งเซิร์ฟบอร์ด มาถึงนี้แล้วอ่ะ
ไหน โอ้โห มองไม่เห็นหรอก กำลังสูบ
เลี้ยวไปไงวะพี่
อยู่ยังไง นี่เสบียงเราเยอะนะฮะ มีหมูปิ้ง มีข้าวเหนียวสังขยา เราจะแวะซื้อหมูปิ้งอีกทีตอนกลับบ้าน
ทำป้ายฝั่งนี้มันทำที่จอดรถใกล้เลย ขยะออกนะ
ใช่
ก็สะอาดเลยอ่ะ
คือคนกวาดขยะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นถึงว่าเป็นคนที่เขาจะมาเขาไม่มีเต็นท์ไม่มีเก้าอี้ผ้าใบนะ แต่เขามีเก้าอี้นั่งเหมือนกัน
แล้วก็กวาดแบบกวาดแบบไล่มาเลยนะเมื่อวาน
ใช่ ดูสะอาดดูเงียบ สถานที่เที่ยวใหม่นะครับ บางเสร่ เยี่ยมไหมครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะ คนก็ดีกว่าที่บางแสนเยอะ
อัธยาศัยดี
เนี่ยลุงเขาบอกไม่ทิ้ง อันนี้เขาก็ให้เรานั่ง เป็นบางแสนเหรอ ไล่กูไปละกู
กดดัน เขาไม่ได้เร่งรีบอะไรเลย เรื่อยๆ